จากพระที่นั่งอนันตสมาคมที่ใช้เป็นรัฐสภาแห่งแรก ย้ายมาสู่รัฐสภาแห่งที่ 2 หรือสภาหินอ่อนที่ถนนอู่ทองใน จากนั้นได้ย้ายมาที่รัฐสภาแห่งใหม่ในปัจจุบัน คือสัปปยสภาสถานแยกเกียรติกาย โดยเราจะพาชม 5 จุดสถานที่สำคัญของรัฐสภาแห่งใหม่กัน เริ่มจากห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร หรือห้องประชุมสุริยัน การออกแบบของห้องนี้จะทำออกมาให้เสมือนดวงอาทิตย์ที่ถือเป็นต้นกำเนิดของชีวิต และส่องแสงให้พลังแก่มวลมนุษย์ เช่นเดียวกับภารกิจของรัฐสภา ที่ทำเพื่อความผาสุกสงบร่มเย็นของประชาชน ในส่วนของเพดานจะเป็นทรงโค้งครึ่งวงกลม ประกอบด้วยสัญลักษณ์ขวัญสื่อว่าเป็นทิศทางเดินของพระอาทิตย์อันทรงพลัง บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจของสสซึ่งห้องประชุมนี้จะใช้ในการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการประชุมร่วมกันของรัฐสภา สามารถรองรับได้ 800 ที่นั่ง และที่นั่งคณะรัฐมนตรีอีก 59 ที่นั่ง ห้องประชุมวุฒิสภา หรือห้องประชุมจันทรา มีแนวคิดในการออกแบบ คือดวงจันทร์เป็นพลังคู่กับดวงอาทิตย์ เหมือนกับการทำงานระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับสมาชิกวุฒิสภา มีการนำสัญลักษณ์ขวัญมาออกแบบเพดาน เช่นเดียวกับห้องประชุมสุริยัน แต่จะใช้โทนสีฟ้าแสดงถึงพลังเย็นของจันทรา ที่ตรงข้ามกับพลังร้อนของพระอาทิตย์ เปรียบเสมือนการสร้างสมดุลอำนาจระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับสมาชิกวุฒิสภา เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติ ห้องประชุมนี้ใช้สำหรับการประชุมสมาชิกวุฒิสภา สามารถรองรับได้ 600 ที่นั่ง แบ่งเป็นชั้นล่าง 350 ที่นั่ง และชั้นบน 250 ที่นั่ง เครื่องยอด เจดีย์สีทองอร่ามที่อยู่จุดสูงสุดของอาคารรัฐสภา พื้นที่ภายในเครื่องยอด เป็นโถงที่ใช้สำหรับรองรับภารกิจสำคัญของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนิน เป็นองค์ประธานประกอบรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา ซึ่งเครื่องยอดออกแบบตามหลักไตรภูมิที่เป็นความเชื่อทางศาสนา สะท้อนให้เห็นถึงการประกอบคุณงามความดี ทำให้เป็นสถานที่ที่ใครทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โดยมีความสูง 79.73 เมตร รวมส่วนฐานแล้วจะสูงถึง 134.56 เมตร หอสมุดรัฐสภา ตั้งอยู่ที่ชั้น 9 โซนกลางของอาคารรัฐสภา มีสิ่งพิมพ์ทั้งหมดรวมเกือบ 100,000 เล่ม เป็นแหล่งเก็บคลังความรู้ทางกฎหมายและการเมืองไทย เช่นบันทึกรายงานประชุมสภาฉบับแรกตั้งแต่ปี 2475 จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีราชกิจจานุเบกษา หนังสือหายาก สิ่งพิมพ์รัฐบาล และวารสารทางการเมือง เช่นรัฐสภาสาร และอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้ามานั่งอ่านหนังสือ ค้นคว้าเอกสาร โดยทางห้องสมุดมีบริการไฟล์ดิจิตอลสำหรับเอกสารที่ต้องการอีกด้วย ลานประชาธิปไตยหรือลานประชาชน มีเอาไว้เพื่อให้ประชาชนเข้ามาแสดงออกทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ ทั้งการชุมนุม การปราศรัย รวมถึงการพักผ่อน มีทั้งโต๊ะและห้องน้ำไว้บริการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม และมีอัฒจันทร์ที่อยู่ใต้ดงต้นตาล เปรียบเสมือนสถานที่ในสมัยสุโขทัยที่ให้ประชาชนมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ต่อพ่อขุนรามคำแหง ด้วยเหตุนี้จึงนำมาเป็นสัญลักษณ์แทนพื้นที่ของประชาชนทางการเมืองนั่นเอง และนี่ก็คือ 5 สถานที่สำคัญของรัฐสภาแห่งใหม่ ซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสัปปายสภาสถานเท่านั้น ยังมีอีกหลายส่วนที่ออกแบบมาด้วยความปราณีตงดงาม และแฝงด้วยความหมายที่ดี หากสนใจเยี่ยมชมดูงานที่รัฐสภา สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอเข้าเยี่ยมชมรัฐสภาได้ที่เว็บไซต์ www.senate.go.th หรือสแกน QR Code และส่งมาตามที่อยู่นี้ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02 831 9111